พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ย่ากับหลานบ่มีเวียกเฮ็ด ก็เลยคิดอยากกินขนมบัวลอยค่ะ หลานก็เลยหาแป้งมาชั่งซะ ว่าสิเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายปานใด ย่าก็เลยบอกว่ากินแต่เฮานี่ล่ะ หกเจ็ดคนนี่ล่ะ บ่หลายดอก หลานก็เลยเอาแป้งมาชั่ง ประมาณ 2 ขีดนี่ล่ะค่ะ 200 กรัม หลานก็เป็นผู้นวด นวด นวดแป้ง นวดมันได้ที่พุ้นล่ะ ก็เลยคุยกันว่าสิเอาจักสีดี ย่าก็บอกว่าห้าสีพุ้นล่ะ หลานก็ว่า โอ้ย เอาหลายๆ เอาสีเดียวนี่ล่ะ เอาสีเขียวใบเตยนี่ล่ะโลด ก็เลยปั้นด้วยสีเขียวค่ะ นี่นวดแป้งกำลังได้เด้อค่ะเด้อ นวดแป้งแล้วก็สิเฮ็ดก้อนกลมๆ กลมๆ ปั้นบัวลอยแล้วล่ะเด้อค่ะ ย่ากับหลาน สรุปว่าเอาสองสีค่ะ สีเขียวกับสีขาวค่ะ ต่อไปเฮาก็สิต้มก้อนบัวลอยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ใบเตยลงไปพร้อม เพื่อสิให้เฮ็ดน้ำหอม ได้กลิ่นใบเตย น้ำเดือดแล้วเราก็เอาบัวลอยที่เฮาปั้นแล้วใส่ลงไป พอประมาณ บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายมันสิแน่น นี่กำลังสุกค่ะ ชิ้นไหนมันสุกแล้วมันก็สิลอยองลงเองเลงขึ้นมา นั่นกำลังขึ้นมาค่ะ เป็นเด็กน้อยเล่นน้ำแล้วจมปอดจมปอดอยู่นี่ ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่เอาใส่ทีละน้อย นี่ถ้าลอยขึ้นมาแปลว่าเขาสุกค่ะ แต่ก็ต้มต่อไปอีกนิดนึง บัวลอยที่ต้มกำลังสุกค่ะ นั่นตักขึ้นมาสีสวยแท้ๆ สีงามเขียวเป็นตาแซ่บ ตักขึ้นมาเฮาก็สิไปน็อกน้ำเย็นซะก่อนเด้อค่ะ เพื่อแป้งสิบ่ได้คายโตขึ้นโต ต้มลวกไปจนหมดพุ้นละ เราก็จะไปเตรียมน้ำกะทิค่ะบัดนี้ หอมน้ำใบเตย หอมหอม หอมเป็นตาแซ่บ อยากกินเลยเด้ น้ำลายไหลแล้วนี่ ต่อไปนี่สิเฮ็ดน้ำกะทิเด้อค่ะ น้ำกะทิก็เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็บ่หวานหลายค่ะ บ่เน้นเรื่องหวาน เฮาก็สิเอาหัวกะทิ หรือหางกะทิก็ได้ ใส่หม้อตั้งไฟ ใส่ไฟอ่อนค่ะ ใส่หม้อตั้งไฟเสร็จแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนำพร้อมเลย มันสิได้ออกฤทธิ์หอมขึ้นมา แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ คนไปจักคราวหนึ่ง ต้มไปพอกะทิมันสุกเกลือละลาย เกลือละลายแล้วเราก็สิเอา แป้งบัวลอยขนมบัวลอยก้อนบัวลอยใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลละลายก็ แปลว่าสุกยกลงเสิร์ฟได้เลยค่ะ บาดนี้เราสิเฮ็ดน้ำกะทิเด้อค่ะ เฮ็ดน้ำกะทิเราก็สิเอาน้ำกะทิใส่หม้อเราสิเอาหัวเอาหางเอาน้ำมะพร้าวใส่น้ำก็ได้ ก็มาต้ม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 น้ำกะทิ บัดนี้เราก็ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือก็คนเกลือให้มันละลายให้มันแตก ใส่ไฟอ่อนเด้อค่ะเฮ็ดไอ้น้ำกะทินี่ ใส่ไฟอ่อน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 พุ่นละ พอเกลือละลายแล้วเราก็สิเอา น้ำตาลมาใส่ เอาสิน้ำตาลนี่ใส่น้ำตาลโตนดค่ะ หากินสั้นสูงก่อน น้ำตาลโตนดใส่เราก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วเราก็ ยกลงมาเราก็ใส่ ตัวบัวลอยค่ะ ที่เราต้มไปแล้ว เสิร์ฟได้เลยค่ะ แซ่บเป็นตาหน่าย นี่ฝีมือย่ากับหลานย่าเป็นผู้ว่าดอกว่าหลานเป็นผู้เฮ็ด
เหมือนที่เป็นตานาย
ไปเฮ็ดมากก็ลืมค่ะลืมแนวหนึ่ง มะพร้าวอ่อนเด้อค่ะเอามะพร้าวอ่อนใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำมะพร้าวแล้วก็ต้องใส่มะพร้าวอ่อนน้ำ เบิ่งนี่ล่ะตักขึ้นเบิ่งก่อนเด้อลูก ตักมะพร้าวขึ้นให้ย่าเบิ่งเนี่ย เว้ยเป็นตาแซ่บแท้ แซ่บคักเนาะ
ให้ปน
ชิมน้ำกะทิเลยเด้อค่ะหวานพอดีค่ะบ่หวานหลาย บ้านนี้กินบ่เน้นหวานค่ะเน้นพอกลมกล่อมหอมๆอร่อยอร่อย ต่อไปเราก็จะใส่ตัวขนมบัวลอยลงไปค่ะเสิร์ฟได้เลยนะคะ ได้เวลากินข้าวเที่ยงพอดีค่ะ ถึงแล้ว
ถ้าไม่สูง
ตอนนี้เราเอาน้ำที่เราแช่ออกแล้วนะคะแล้วก็เอาน้ำกะทิ
หมดไหม
ตอนนี้เอาน้ำที่มันแช่แป้งออกแล้วค่ะก็เลยเทกะทิลงใส่เลยใหม่ๆร้อนๆว้ายเป็นตาแซ่บแท้ค่ะ ฝีมือหลานสาวเด้อเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บตักเสิร์ฟเลยค่ะ เอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ย
โทนสีแบบ
บาดเป็นตาแซ่บคักเนี่ย
ปื้มใส่ไข่ให้ จะลูกหรือเปล่าไม่ใส่
ไม่ได้ใส่ไข่
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้มแยกเอา
ไม่มีปัญหา